นี่ครับวิธีแกะฝาหลังก็นี่เลยซีลกาวไว้รอบๆแค่นี้ครับผมใช้ไดร์เป่าผมเป่าปื๊ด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  เป่าให้กาวนิ่มๆแค่ไหนถึงจะพอดีก็จับดูถ้ามันอุ่นๆเราก็ แสดงว่ากาวก็จะนิ่มๆแล้วเราก็ รุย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  แผ่นพลาสติกบางๆครับผม ถ้ามันแน่นมากก็แผ่นสแตนเลส แผ่นสแตนเลสคุณสมบัติก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยสอดใส่เข้าไปแซะเข้าไปแบบนี้ก่อนครับใส่ได้ปุ๊บ แล้วก็พลาสติกกับพลาสติกนี่ครับ จะได้ไม่มีบาดแผลเราก็ปึ๊บนี่ครับผม ปั๊บ ปั๊บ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 ไหลออกมาเลย กาวนิ่มๆมันก็จะออกง่ายครับผม นี่ปึ๊บ ครับ แกะฝาหลังได้ก็จะสามารถทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ เปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอได้ โอเคเพื่อมีประโยชน์สำหรับท่านครับ